สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงอุดรแล้วครับ ตัวเมืองอุดรแล้วนะครับผมหลังจากเราเดินทางจากกทมเมื่อคืนหลังจากเราไลฟ์สดจนถึงโคราชเราก็ยุติไว้ ผมก็เลยเดิน ได้มาอัปโหลดตอนที่มาถึงอุดรตอนเวลาตี 3กว่าๆนะครับผม เราก็เดินทางมาถึง ตัวเมืองอุดร มุ่งหน้าตัวจังหวัดหนองคาย
กองดินที่23
มาชมบรรยากาศ
ไปมาฟ้าไปแดง
ชมภาพเป็น บรรยากาศไปนะครับผม จะไม่ค่อยได้บรรยาย
แห่งโลกจาก จากที่เราเดินทางจากกทม
ไม่ได้ขับรถเร็วนะครับผม
ตั้งแต่เวลา
ก่อภาพให้มันเร็วครับผม เลยดูเหมือนเร็ว
ตี 3เรามาถึงอุดร รถไฟ ที่วัดเกาะกลาง จังหวัดอุดรธานี ที่สวยงาม ไปตลาด ไปตลาด ต่อไป สวยเมีย สบายสบายดี เวียนน้ำพุ เวียนพญานาคสีสวยสีสันสวยงามชาสีทอง ไปโรงเรียนพญานาค เรียนบขสสถานีรถไฟอุดร เวลาตี 3:23 นาที ลงทุนตากับตาน้องเหมือนเคย คลิปนี้ไปทางนี้ครับผม เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวหนองคาย
เราก็มาถึงตัวอุโมงค์ทางลอดระหว่างเชื่อมต่อระหว่างอุดรกับหนองคายนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหนองคายกันแล้ว แคปหน้าจอ เห็นบ่ล่ะ จากนั้นเราก็จะไปตลาดกันต่อนะครับผม ไปดูว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่าวันนี้ เราก็เข้าตลาดกันมาแล้วนะครับ ดูว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่า ตลาด หนองสองห้อง
วันนี้มันพระโอ้ ตลาดเขาขยับขยายมาอีก ขยายมาอีกตัวนี้ ส่วนใครอย่าง โอ้มกมกนกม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 ก เอาเพียงเปลี่ยนเลยแต่โอ้ยราคาไม่ตัวนี้
หลังจากเราเข้ามาแล้วไม่มีอะไรกินเลยลืมไปวันนี้วันพระ ก็เราจะมาซื้อเนื้อไปจุกัน แต่สุดท้ายก็เหี่ยวครับผมลืมไปวันนี้วันพระ เดี๋ยวต้องกลับไปกินน้ำพริก แจ่ว กันนะครับผมวันนี้ หลังจากไม่มีอะไรเราก็เดินทางมาถึงบ้านกันแล้วนะครับ
ข้างหลัง มีหลังข้างหลังของเรา
ใหญ่เสื้อไอ้
อันเราต้องไฟแวบๆไปละเสาบ้านหน้าบ้านเล่นไฟแวบๆ
ใหญ่มาจากบ้านไว้มันเหรอ
จอดนี่ก็ได้นี่จอดบ้านใหญ่ข้างหน้า ไปอีกไปอีก
ใหญ่มาจากไหน
จะเปิดไฟแล้วอันนี้เดี๋ยวจอดได้แล้วจอดได้แล้ว ของไอ้เนี่ยลงนี่เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวไปคุณลาเดี๋ยวเพิ่นไปเอาเอง
เดี๋ยวมื้อเช้าพุ่นล่ะเดี๋ยว ของผม
เอาแต่ของตัว
เดี๋ยวของผมมันอยู่ในของไอ้หนึ่งอันนี้ในกล่องแดงเอาไปพุ่นล่ะเดี๋ยวไปเอามื้อเช้า
บอกเหม็นปาก เมาเหม็นเมาปาก
เข้าหมู่บ้านหนองผือมาที่เรียบร้อยนะครับผม บ้านเราอยู่ซ้ายมือครับผม
เฮ็ดไปโอ้ยอยู่เสียดายเว้ย เซาอยู่ก่อนบ่ได้บ่คือไง ฝนตกดินดิน ว้ายเขียนทาง เป็นมุมเสาเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นเวลาตี 4 กว่าๆ
ครับผมถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว อ้าวครับผมถึงบ้านแล้วครับผม ถึงหนองคายแล้ว เป็นเวลา 4:20 น.หลับไปนอนเลยพี่น้อง ครับ ยาวอย่างเดียวเลย ครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เดี๋ยว เฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งต่อ สวัสดีครับผม